ครับทุกคน มาเปิดกล่องดูพร้อมกันนะครับ กล่องใหม่ๆเลย ยังไม่ทันได้เปิดนะครับ สำหรับไฟฉาย OLIGHT PL-3 VILKYRIE นะครับ ให้แสงสว่างถึง 1,300 ลูเมนนะครับ ส่องสว่างได้ไกลถึง 225 เมตร โอ้โห ก็คุ้มค่าแน่นอนครับผม ชื่อนี้รับประกันได้สำหรับ OLIGHT นะครับ มาแกะกล่องพร้อมกันเลย เป็นยังไงบ้างเอ่ย ของใหม่ๆนะครับผมเปิด มาดูพร้อมกันครับ ข้างในกล่องนะครับผมเรียบร้อยเป็นหนึ่งชิ้น แล้วก็ตัวไฟฉายนะครับฮึบ ในกล่องก็จะมี ประแจนะครับผมหกเหลี่ยม แล้วก็คู่มือนะครับคู่มือการใช้งาน ก็เก็บก่อนนะครับผมปึ๊บเรามาดูที่ไฟฉายกัน ห่อหุ้มมาอย่างดีเลยครับผมทั้งในกล่องและตัวไฟฉาย ไม่เอี่ยมเลยครับตัวนี้ สามารถปรับรางนะครับผม แล้วก็ ยืนยันมาเลยว่านะครับยืนยันมาได้เลยว่ากระชับรางแน่นอนนะครับ เห็นกันชัดๆนะครับ แกะดูไฟฉายโอ้โห เขามีพลาสติกกั้นให้เรียบร้อยนะครับสำหรับการใช้งาน เพื่อที่ว่าเป็นการ safe นะครับผมป้องกันนะครับ ปึ๊บแล้วก็ปิด ได้แล้ว วิธีการเปิดก็คงจะเหมือนกับรุ่นอื่นนะครับผมเปิด โอเคเขาล็อกโหมดไว้แล้วนะครับ วิธีการปลดล็อกโหมดนะครับแค่กดค้างไว้แบบนี้นะครับปึ๊บแล้วก็กดด้านนี้ เรียบร้อยครับเปิดแล้วเห็นไหมครับผม โอ้โห เดี๋ยวการใช้งานกลางคืนนะครับ เรามาเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ขอเอาไปติดกับตัวปืนก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับก็ไม่ยากเลยครับผมสำหรับไฟฉาย OLIGHT PL-3 ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ตัวล็อกรางนะครับสามารถปรับเลื่อนหน้าหลังได้ การใส่ก็ง่ายครับผม เมื่อใส่ไปแล้วปุ๊บสามารถบิด ปรับให้แน่นนะครับ จึงยืนยันได้เลยว่า ล็อกสนิทแน่นอนมั่นใจได้เลยครับ เมื่อติดตั้งแล้วนะครับผม ดูลักษณะตัวปืนนะครับ มีความดุดัน อย่างเห็นได้ชัดเจนครับ และมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นหากใช้งานตอนกลางคืนนะครับ จึงไม่ต้องกังวลอะไรเลยสำหรับไฟฉายตัวปืน เช็คปืนนะครับผมปืนปลอดภัยแน่นอนนะครับลั่นไกทิ้ง มาดูลักษณะด้านหน้าของไฟฉายนะครับ เนื่องจากว่าเคลียร์ปืนแล้ว เมื่อใส่ด้านหน้านะครับผมโอ้โห สวยงามลงตัวจริงๆครับ เรามาพูดถึงตัวไฟฉายกันบ้างนะครับ ไฟฉายรุ่นนี้นะครับผมใช้แบตเตอรี่ CR123A 2 ก้อนครับ จึงมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่หมดเราสามารถเปลี่ยนแบตก้อนใหม่ใช้งานต่อเนื่องได้ทันที โดยไม่ต้องรอการชาร์จครับ ด้วยแสงสว่างที่ 1,300 ลูเมน ระยะส่องสว่างไกลสูงสุดได้ที่ 225 เมตรนะครับ runtime ได้ถึง 270 นาทีนะครับ กรณีเปิดโหมดประหยัดไฟที่ 200 ลูเมน จากการทดสอบการใช้งานจริงครับ ผมได้ใช้ไฟฉายตรวจสถานการณ์โดยรอบนะครับผม โดยเส้นทางมืดๆทางเปลี่ยวนะครับ จึงมั่นใจได้เลยว่าไฟฉายนะครับให้แสงสว่างที่มากพอสมควร เพียงพอต่อการมองเห็นในยามค่ำคืน อีกทั้งยังสามารถสร้างปัญหาให้ฝั่งตรงข้ามได้ เพราะเนื่องจากว่าแสงไฟยังสามารถทำให้สายตาของฝั่งตรงข้ามพร่ามัวไปอย่างง่ายดาย ยืนยันจากการใช้งานจริงครับสำหรับโปรโมชั่นไฟฉายประจำเดือนกุมภาพันธ์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ปี 2566 เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ เวลา 10 โมงเช้า รีบหน่อยนะครับผม ของดีมีจำนวนจำกัดครับ และถ้าหากท่านชื่นชอบไฟฉายรุ่นอื่นที่นอกเหนือโปรโมชั่นนะครับ ท่านสามารถใช้โค้ดส่วนลด Uncle A 2020 สามารถลดได้ถึง 12% โดยผมจะปักหมุดที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผม ขอขอบคุณครับ